กูได้ตั้ง100 135ว่ะทุกคน
เย่
Yeah ได้เฉดอ่ะค่า photo 15ว่ะถ่ายติดอะไรกันมาวะ
กระดูกไง
อ๋อ add ของนะครับ add ของนะครับ <laughs> ของนะครับ เฮ้ยทำไมมันขึ้น-1วะเพื่อน
อะไร
motion sensor เมื่อกี้กูกดไปจนแม่ง-1
ใช่เปล่า
เออเมื่อกี้มันขึ้น-1 add ของนะครับ
ทำไม strong flashlight มีแค่สองอันอะ
เนี่ย
ซื้อให้ก็ได้วะ
add มันมี2อันเนี่ยใครยังไม่ add ปะ
ไม่ถ้ามีไม่พอกู add ให้ได้นะ เดี๋ยวกูซื้อให้ได้
โม add ยังอ่ะ โม add ยัง
อ่ะ ครบยังไง
ได้สามอันขาดอะไรอีกไหม ไม่มีละ
Professional อีกแล้วนะครับ
ตีเท้า
ชอบโปรกันนะ
เก็บไว้ เก็บไว้ซื้อตอนตายอะตังค์อะ
ชอบโปรกันดีนะไอ้แล้วแม่งมีแต่โปรให้กูด้วย
ไม่
มีแต่โปรกับอินตอนเนี้ย
ดีละดีละดีละ
ที่เห็นอะ
จะได้สนุก
เมื่อกี้หัน3ทีติดวิ่งกันที่ผายเลย
แต่แม่ง มันไม่ปรากฏตัวเศร้าแต่
แม่งลงบันไดก็หันเหี้ยแม่งเหี้ยมากเลย
อาจจะต้องถ่ายทิ้งไปเลยป่ะ
เอาเพิ่
อุ้ยได้ผู้ติดตามเพิ่มอีกหนึ่งคนขอบคุณมากครับ
งจะ 3 ทุ่มเหมือนกันเนี่ย
ขอบคุณผู้ติดตามหนึ่งใหม่หนึ่งท่านด้วยนะครับผม อ๋อคุณเฟิร์สชายเย็นนี่ เฟิร์สเพิ่งตามใหม่ รวมเพจแล้วนะครับผม น่าจะเสร็จในวันสองวันนี้
ถ่ายรูปผีอีกแล้ว10 องศาแล้วก็ EMF
โอ้โหโคตรเกลียด EMF อะ EMF แม่งดังยากถ้าเขาไม่ทำอะไรเลยอะแม่งไม่ดังเลย
ใช่ ชื่อว่ามาเรียคลาร์ก
มารอบนี้ถ่ายรูปให้ติดไป
อืม
มาเรียนี่ผู้ชายผู้หญิงวะ
น่าจะเป็นผู้ชายแหละเพราะเขามาเรีย
โอเค เดี๋ยวไม้กางเขนอะเราจะเอาไป
ผู้หญิงผู้หญิง
เขามาเลีย
วางไว้ ครั้งที่เราจะวิ่งโอเคป่ะไม้กางเขนรอบนี้เอาวางไว้ครั้งที่เราจะวิ่ง
เขามาเลียไง
ไปท็อปเรา
ไม่มี
โอ้กูเกลียดบ้านหลังนี้ตรงแม่งกว้างเกิน
ไม่มี
มันมีแบบไอ้นี่ไหม ปิดเสียงตีนเพื่อนได้ไหม
<laughs>
เนี่ยกูหลอนเสียงตีนเพื่อนสุดๆเลย คือแบบหูฟังกูอ่ะมันบอกว่าเขาอยู่ข้างหลังกูอะประมาณเนี้ยเข้าใจกูปะ
อ่า
เออ
เก็ต
ไอ้เหี้ยห้องไฟอยู่นี่
13เหรอ
ข้างบนแล้วล่ะทั้งนั้นอ่ะไม่มีละ เดี๋ยวหากระดงกระดานก่อนนะเพื่อน
อุ๊ย
ไม่มีว่ะเพื่อน
เจอแล้ว
ว่า
เจอแล้ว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 
ห้องนี้ครับผม
กำลังเดินขึ้นไป
ห้องไหนครับผมเปิดไฟไว้หน่อยครับ
อุ้ย มีคนโทรเข้า
ห้องไหนวะ
ตืดตืด
ไม่รู้
ห้องเนี้ย นี่เปิดวิทยุแล้วเนี่ยห้องนี้ห้องนี้ห้องนี้
โอ้เปิดวิทยุด้วย
โอ้สาม
ไปครับ
นี่เปิดวิทยุด้วย
ห้า
อยากเอา003เห็นไหม บอกว่า 003
อ่านก่อนเปิดติดตาม
ไปครับวางแล้วครับ มีไฟด้วยนะครับ
ไม่ได้เปิดนะ
โอเคครับ ไปแล้วครับไฟของกูกระพริบ
ใช่กูว่าอย่างไรเหมือนกัน
เพราะกูจะวางไว้ที่ทางจุกโอเคปะ ทางจุกเราตรงนี้นะเพื่อนนะ
เออ
มี freezing มี
โอเคนะ
freezing นะครับ
กูวางไว้หน้าห้องอีกอันหนึ่งเลย
เฮ้ยหน้าห้องไม่ต้องเดี๋ยวถ่ายรูปไม่ได้ มี น้ำดำด้วยว่ะเพื่อน
Hello, where are you?
เขามีน้ำดำ
โอเค
ไปถ่ายดิอยู่ข้างใน
Hello, where are you? Go.
แป๊บนึง
Hello.
นี่อะไรอะ
Hello, baby.
อะไรเพื่อน
เนี่ยน้ำดำ
Hello.
น้ำดำอยู่ข้างใน
เดี๋ยวเปิดน้ำไว้ก็ได้ เอ้ยนี่ไงน้ำดำน้ำดำ
ใช่พี่ได้ยินเสียงน้ำแล้ว
ถ่ายแล้ว
โอเค มึงเดินไป
Where are you?
EMF ดังไอ้เหี้ย
Hello. อุ้ยเชี่ย
ปิดประตู ถ่ายรูปดิ
เชี่ยเชี่ย
ถ่ายทันปะ
ไม่เห็น
เชี่ยก็ออกมาจาก ห้องน้ำเมื่อกี้เห็นขาอยู่แวบๆ
กูไม่เห็น อีเมลเวลอะไร
EMF ดัง เท่าไหร่วะนะ
เวลอะไร
กูพูดได้คำเดียวว่า
ไม่ได้ดู
เป็นกูแน่ที่โดนเพราะว่ากูได้ยินเสียงหัวใจ EMF ยังไม่ดัง
เมื่อกี้ดังเมื่อกี้ดังแล้ว
หรอ ดูไม่ทัน
เออ
คือมันดังตอนที่หัวใจได้ยินเสียงหัวใจแหละ ฉันโดนแน่ๆเพราะว่าฉันเป็นคนที่ได้ยินเสียงหัวใจ
จะถอยใช่ปะ ถอยก่อนเนาะ
อืม
เดี๋ยวไปดูชื่อก่อนชื่ออะไรวะเนี่ยไม่ได้ดูชื่อ
หายงานงอกเลยทีเดียวเชียวล่อกูขนลุกเลย
เอ้ย ผมโดนแน่ๆผมโดนผมได้ยินเสียงหัวใจแบบชัดมาก
ไม่ผ่าน crucifix แล้วนะ
เออแสดงว่าการทันใช่
ไม่ใช่เด็ก EMF ก็ผิด EMF
EMF โอเค EMF ดังแต่ไม่รู้เท่าไหร่ แล้วก็หนังสือกูไปวางใหม่นะเมื่อกี้นะหนังสือเมื่อกี้กูไปวางใหม่นะเพื่อนแล้วก็
ใช่
มาเรียคลาร์ก
fingerprint ไม่มี fingerprint ตัดทิ้งแล้วไม่มีนะเพราะว่าพยายามแล้ว
โอเคมีมาเรียคลาร์ก
แล้ว ก็
Phantom Mare Yurei
มี freeze ใช่ป่ะเมื่อกี้มี freeze ใช่ป่ะ
เหลือ EMF Spirit Box
ถ้าตอบ Spirit Box เป็น Mare
Fingerprint หรือสามอย่าง
ถ้าตอบ Spirit Box เป็น Mare ถ้าเขาเขียนเป็น Yurei
อ่ะกูพยายามเอาวางหนังสือแล้วไป
โอเค
ลุย
อืม
ชื่ออะไรวะลืมเลย
ก็เดินไปเดินมาอีกไอ้ที่
ใช่
เกลียดว่ะเกลียดการเดิน
มาเรียคลาร์ก
ไปดิ
มาเรียคลาร์กมาเรียคลาร์ก
โซโล่ เอาโซโล่
อืมอืม
เอาโซโล่ดิ
เออ
คนดูอยากเห็น EF ดังใหญ่เหี้ย
เรียกว่าอะไร
ไม่ทันไม่รู้ว่าต้องเดินเข้าไปดู
อุ้ย
เพราะฉะนั้นหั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 น
ฮันเหรอ
หันดิเหี้ย
หันดิเอาถ่ายรูปอะรูปหน่อย
รูปเลยถ่ายรูปดี โมจากใต้บันไดถ่ายรูปกัน
อ้าวกำ มาละบ๊ายบาย ห้องอยู่ก่อน
ตายเหรอ
เอ้ยหาห้องอยู่ไม่ได้ไม่ลาก่อน
ตายเหรอ
กูรอถ่ายรูปแม่งไม่ออก เอ็กเค ไปไหนอะเปิดประตูไปไหนอะ
จะไปดูจะไปเอาอะไรทุกอย่างที่มันกันตัวเองได้
มันไม่มีหมดแล้วเพื่อน
ฮัลโหลมาเรียคาร์ก where are you
เขาไม่เขียน
มาเรียคาร์ก
EMF ดัง
talk to me มาเรียคาร์ก
สองสอง EMF สอง
มาเรียคาร์ก talk to me
เออ
อีกแล้วไอ้เหี้ย
เออนั่นไงนั่นไง
talk to me
ไอ้เหี้ยนะ
talk to me talk to me talk to me
เออ
เหยียบมาเก็ตตรงนี้เลยตรงนี้เลยเขาเหยียบมาเก็ตตรงนี้เลย
อยู่ดีนะกูมันเขียนขึ้นมา
เอาออก วอออกวอออก
โอ้ย ไอโมไม่เขาไม่ได้เหี่ยวอังเกตไอเหี้ยโมตาย
ใช่เหรอ
เออโอ้
ไอ้สัสเอ้ย
เอ้า
talk to me แม่งเดินมาฆ่าเลย
โคตร เหี้ยเลย
มึงแต่เมื่อกี้เขาไม่ได้หันไม่ใช่หรอ
หัน
หันดิไม่หันก็บ้า
ไม่หันหาเลย
ทำไมไฟฉายไม่กระพริบอ่ะ
กระพริบ
หรอ จบแล้ว
โอ้ไม่หันฉันจะตายเหรอ
ไอ้เหี้ยแล้วถ่ายไม่ติด ไม่ถ่ายติดผีเลยอ่ะถ่ายตั้งนาน
มั นอยู่หน้าผมเลยเขาเป็นผู้หญิง ใส่กระโปรงด้วย
ใช่เป็นอีป้า ใส่ชุดยังกับเดนนันอะไรไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย แล้วกูถ่ายอะไม่ติดอีกแล้ว
โอ้เศร้าจัด
เขาตอบ
แม่งเอ้ย
เขาตอบ spirit box ป่ะ
ไม่ตอบ
ไม่ตอบมันไล่ฆ่าเลย
เขาเขียนไหมเขาก็ไม่เขียนเหมือนกัน
ไป ไม่เขียน
เอาโอกาส EMF level 5ไปจบ
อ่า EMF 5สมมติ EMF 5
Phantom เพื่อน ไปปิดประตู
อ่า
<laughs> โมขึ้นรถยัง
คือโลกโอ้
คนตายกูไม่เล่นแล้ว
หาคืน talk to me ไม่ talk เว้ยกูจะฆ่ามึง
แม่งอัดอย่างเดียวเลย แล้วพี่อ่ะยืนถ่ายรูปอยู่คนเดียวเลยไม่มีใครช่วยกูถ่ายเลยเหรอ
ปวดหัวเลย
กูเอาไอ้นี่มา Phantom